อ้าวเจ้าเปิดขึ้นมาเพิ่นแม่นอยู่พี้ นางงามนางอยู่ไสเนาะมันอยู่ในนี้บ่วะ แม่นบ่ว่ามันดึงกางเกงนะ บ่ได้มาตั้งแต่เหิงแล้วพี่น้อง ทางก็เปื้อนเปื้อนมื้อนี้นะ เปื้อนอหลีอหลอ กล้องมีปัญหา มึงอยากเหยียดกอกแล้วบ่หือ อือคู่ใจข้อย สภาพ อืม เห็นยายอยู่ นางงามไปไสเนาะ เฮ็ดหยังแม่ อ้าว โอ๊ย อัดหน้าอัดตามันเลยบ่จื้อบ่ บ่ได้มาแต่เหิง เฮ็ดอิหยังแม่
ที่เข้าขาด
เอ้อเบิ่ง โอ้ย ตัวนี้บ่เลียเฮาเก่งๆนะ
ไปแล้ว
แม่มันบ่นี่
แม่มันลูกมันตายไปเลย ตายไป
นางงามนางนั่งพู้
อืมนั่นเลย
นางว่ากับแม่ก็ตอบ เป็นจั่งใดอยู่ดีมีแรงอยู่บ่
โดยดีแม่งจะเป็นได้ไม่ใหญ่นะ
อีแม่น่ะ
ใครในยุคก็อยู่ในสายเดียว
อยู่ในเรือนนั่นแหละ ลงมาแล้วลงมาแต่บ้านหนองแต้
เออตามอยู่หากินได้ไม่ใหญ่ เราไปอยู่ทำเราไปนอนที่พุ่น
ไปนอนอยู่พู้นแหล้วเป็น โอ้ยเหิงนะ นอนเหิงอีหลีอยู่หั้นน่ะ
ใครเลยกินข้าวเซ่บอก
โดยกินแซ่บแน่แล้วไปฉีดวัคซีนมาน่ะเป็นแนวใดแม่
บริเป็นอะไรเลยรุ่นแรกดิ รุ่นเข็มเดียวนะพวกไข่เขา อยากแล้วว่าบ่เป็น
รุ่น รุ่นเข็มเดียวน่ะมันสิได้ฉีดอีกบ่
บ่
ลมอะไรพัดมาเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะสบายดีนะเจ้าค่ะ
เจ้าแม่ เจ้าแม่กากีราชินีแห่งโควิด
ไม่ได้ไปใช้เลยค่ะ
อืม
อดคุยค่ะชั่วมือนี่
ตาซัง
เออขยันกินกับยันติดโควิดค่ะ
เอาลองกินกันเบิ่งดูโควิดกับโควิดกินกันเบิ่งดู เออสิเป็นแนวใดอืม
ฝนตกจืดไม่ได้ไปใส่
จืดหั้นแหละ
มาสิไปหาเฮ็ดก็ไม่ได้ไปพี่น้องเอ้ย
หากบ่แห้งเท่าทางอันน้องนกเขียน
แม่นเจ้าค่ะ
ฝนน่ะ
สิลงอยากต้อน
ทางก็บ่ได้เปื้อนปานใดดอก
แต่ควรตั้งโมงไว้หาโมงไปไปชัดช่องคือช่องมือเลยดิโอ้ย
ห้าโมงบ่ใช่แม่
ไปหาเฮ็ดเถอะพวกไปหาเฮ็ด
ฝนตกหั้นเนาะ
เวลาหาโมงค่อยว่าฝนตกจากจากมาไปนอนต่อไปฉันตกแต่ก่อนก็ได้เอ้า
มื้อเช้านี่ก็ตกอันตอนสิแจ้งหั้นแล้ว
แล้วเราไม่ได้ไป
เราละรู้เมื่อตั้งแต่ฝนตกพู้
ไม่จะ
ก็นอนบ่หลับเลย
เอาคุณแม่ออกมาอยู่ด้วยค่ะเพราะได้หนึ่งข่าวหนึ่งน้ำให้กระเทยกินว่าไปจังดานางนะคะอ่ะคงเห็นอยู่นั้น
เรื่องจริงพี่น้องเรื่องจริง
เออ
เอาอีแม่ <laughs> เอาอีแม่ออกมานึ่งข้าวนึ่งน้ำให้กิน
ก็นั่นมันได้สิได้อยู่บ่
<laughs>
เออเขาไปมั่างต่างคนต่างเวียกหลายหลายพวกนั้นก็ไปมั่างเฮือนพวกค่ะ
ไปหัวไปสวน
แล้วแล้วม้างเรือนน่ะ
ยังยังอีกสองสามมื้อ
ปวกกิน
ม้างลงเบิดหลังนะ
ปวกกินนี่จังเสียออกมาพี่เอามา
อ๋อเป็นตาเสียดายเดะ
สิมาปลูกเคลื่อนครัว
แช่น้ำแต่ก่อนแล้วนี่น้องสานี่มันบ่
สิมาปลูกขีตภัย
อืม
ตาเสียดายเนาะ
ปลูกขีตภัยก็สิปลูกตูบกลางหนอง
เฮ็ดเทียง เฮ็ดเทียงเลย
เห็ดหม่องเขาอยู่นั่นแหละบ่ได้เขาเขาไปนอนนำใดเออ
เออ โอ้ยเขาไม่ได้ไปนอนน้ำดอก
มันเป็นเรือนแล้ววะอันนั้นน่ะแม่ก็มาเฮ็ดเรือนคือเก่านี่แหละ
เป็นเฮือนแล้วเอามาอยู่จังคันอ้ายมาแล้วพันอ้ายสิมาอยู่นี่เฮือนมันก็บ่มี
เงินสมัยประมาณ ประมาณ สาว เนาะอยู่เพิ่นประมาณสามสิบ
บ่แล้ว
อืมก็เลยสิพากันย้ายไปอยู่อั่น
ปี
แล้วสิมาปลูกเอาตัวนั้นมาปลูกแล้วสิป้าแต่ลังหนึ่งหันลังน้อยลังเฮือนครัวนะป้า
ตัวนั้น สิไปปลูกมุมใดอีก
มองเขาใกล้เก้าเห็นเลยเขามั่งแล้ว
อืม
เขามั่งเขาเอาไม้ออกนี่
บ่เห็นหุ่งซะบ่จั่งว่าเปิดไฟน่ะ
จัก
อืมเพิ่นห้องก็อันนั้นแล้ว
ไปกินหยังกับเด็กน้อย
ที่มาเข้าขอ
โอ้ย
ไปใช้บ่ได้
จี้บักเชลีกับอัน
ใช่กินพออยากเอาข้าวเก่าแล้ว
ไปเล่มบักเชลีหนวดบักเชลีมาจี้กับกล้วย
อืม
อืมอันนี้ก็อุ่นครับ
มันยังฮอดหนึ่งว่างดอนเพนนี่แล้วก็สิโป๊กแค่นี้บ่ชุ่นแล้วมันสิเหนียว มันบ่เบิดแล้วมันสิเหนียวแล้วโอ้ย
เราก็บ่ได้มาตั้งแต่พู้นเนาะ
แล้วจังว่าเฮิงแล้วก็บ่เห็นอันนี้จะน้อย
บ่ไปทางใดเราก็ได้
อืมมันถ้าปังเขาตีวุ่นๆอยู่
อืม
มันก็มา
โพดเนาะ
ไปมื้อละสองมื้อละสามมื้อ
เอาคนตรวจเท่าไร คน
ดูเขาบ่ให้เข้า
มาเอาผลตรวจน่ะเดี๋ยวก็รู้มาอีกแล้วหะ เดี๋ยวก็ได้มาอีก
พอคนเขาคุกคีในในงานเด้พวกจะเป็นนะ
เป็นตะงืดได้อันคือเขาอีท่านี่ก็กากอยู่สวรรค์ก็ตั้งเท่าไรเนาะ
อืมผมบอกกันเนาะ
มากากอยู่โรงเรียนนี่ก็สิบสี่
แล้วเขาออกมาบ้า มาอยู่เรือนแล้วจั่งว่าติดในบ้านนี้
เขาออกมาเฮือนนี่กัน
เอา
อื
ได้ชิปไปมือ
ประมาณ
ม
บัวหอดบ่
บ่บ่ฮอดดอกประมาณหกเจ็ดมื้ออาทิตย์หนึ่ง
อืม เพราะว่าติดอีกบ่ได้เขาก็บ่ได้ไปใช้แล้ว
อืมเขาไม่ไปใช้
เขาเอาไป
แต่วันนั้นเขาปังที่ที่เขาหลอกดาวนะ
อืม
ออกมาไปหาหลอกเล่นไพ่เฮ้ย
บ่ที่มันติดเพิ่มนี่มันสิบ่ได้ อั่น เพิ่มวันล็อกไปอีกติ
อืม
มันก็ที่ผมนั่งพูดแล้ว
เนาะ ก็นับหนึ่งใหม่ไปอีกแล้วเนาะ
นี่แหละเลื่อนพูดแล้วเออ
อืม
พวกที่คุกคี
เอาไปมือละช่องมือละทามมือชื่นบอกน้องก็ถาม
คนที่คนที่อยู่ในหมู่บ้านนะ
ก็คือเก้านั่นแหละบ้านติดบ้านบ่ติดเป็นพ่อกันอยู่ป่าพุ่นล่ะค่ะ
ไปหาเห็ด
เออ
<chuckles>
บุกเขาดักเขาลัดเลยเขาบ่ให้ออกจากบ้านเขาก็เทียงออก
อ
เขา
ืม
เขานะ
ก็ลาดไปป่าน้ำทุ่ง
เขาก็ยังว่าเขาจะเจ้าถ้าช่วยสิกาเขาจะคอยอยู่บ้านช่วยสิกินยังเจ้าสิหามาคอยคอยกินบ่
ก็แม่นความเขาอีก
เออ
อืม
ก็ปล่อยได้ปล่อยเขาออกไปหากินล่ะค่ะ
อืม ก็แม่นแหละ
พวกก็เป็นพ่อกับพวกกัน
อืม
รุ่นๆอยู่ป่าพุ่นล่ะค่ะ
ไปพ่นเชื้อใส่กันอยู่ป่า
เออ
เขาก็ลาดทุ่งแล้วเขาก็บ่ไปบ่อนเขายามนำทาง
โหด
อืม
เลยเขาก็ลาดตามทุ่ง
เขาก็ออกมาได้ออกคือว่าราชการเขาอยู่ในบ้านนะก็บ่ได้เนาะ
อืม อัดอัดเส้นลงทางนาหว้าน่ะแม่นบ่
กิน
ทางนั้นก็ได้แม่นบ่
บรรณ
บ่
ทุกทาง
ปังลัดทุกทางลัดทุกทางเลยทางใหญ่น่ะ
เขาลาดทุ่งโลดเขาบ่เขาได้
ทางที่มีรถออกจังสี่ส่งตูนชาเมียกน้อยปังแล้วก็ไปทางนาวาทางที่มีทางออกแล้วเขาลัดเบิดนอกจากเขาย่างออกมาโดยอย่างสิแต่ยังเขาไปหากินเขาก็ออกมา
โอ้ยจิแม่นซ่า แล้วจั่งว่าอีแม่ว่า โอ๊ย กินน้อยเฮิงบ่ได้เดะสิมา
เอา
จ่มอยู่แหล้วเห็นอั่น
คิดฮอดกันอีกแล้ว
เออ คิดฮอดหั้นแหล้ว
อันนี้ก็เคยว่าเลยคิดฮอดกันเลยอ้าวมื้อนี้คือถือเครื่องลายแท้แม่ว่ะเอ้ยแม่มานอนได้คืนนึงเนาะผู้นี้เขาไปเอามื้อลำเธอมาเอ้ยผู้ใดนะว่าบ่รู้ที่แหลบ่ใช่ห่วยมื้อนี้คือต่างแปลกแค่น้อง
อืม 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 อืม
ห่วย
เขาไล่มาบ่น้อติ
เขาบ่ให้ไปเขาบ่ให้เที่ยวคันอยู่ผัดตัวเองคันสิอยู่พุ่นเลยผัดผัดอยากมา
<chuckles> อยู่บ้านทางนี้นะ เขาแนมเดะ ทางนั้นของเขาประกาศอยู่ว่าบ่ให้ไปบ่ให้มา
อืม
เนาะทางนั้นเขาประกาศอยู่แล้ว
ก็ไปบ่ได้
อืม
บ่อยคนนอกบ่อยเขามาเทียบไปทางมา
แล้วก็ฮู้มาแล้วเขาบ่ไปมาเพิ่นว่า
ทางนี้เพิ่นอยู่ใกล้ บ่ได้ว่าอยู่ใกล้เลยนะ อยู่ในบ้านก็มีคนติดเออ
อ้ายนี่แหละจะมาไปเอาคุณแม่ออกมานำนี่นะ
<chuckles>
คุณแม่น่ะไปใช้ด้วยแต่ว่าคนเขามาเล่นน้ำชุมือมือละสิบมือละสาว
อืม
บ่ได้ไปใช้แล้วอยู่เฮือน
ก็แม่นหั้นแหละ
ก็เลยออกมา
เขาเพิ่นมาเล่นน้ำมันเลย
ออกมาพันมือบุญมือใส่บาตรพันลงไปนำเขาอีก
ได้เห็นผ้าขาวอยู่มื้อนั้นน่ะ
ในโรงเรียนเขากักเป็นเท่าไหร่ผู้
บ่ ไปใช้บาท ใช้บาทเอามา
ก็เลยฮัก
บรรณคำนะเขาโหมา
ไผวะ
ไผไปไผใส่ละมานะ
พุ่นเบิด
ถามไผวะ
บ่ได้ไปร่วมกันดอก
เออ ได้ยินอีเอิ้นเว้าอยู่ว่าในโรงเรียนนี่ก็เอามา
อืมเอามาเขาแบ่งมาพี่พวกมาค้างหึงเลยผัดเขาผัดเอามาไว้นี่ผู้มาใหม่เขาก็แดกลง
อีแม่ใช้คำว่าขัง <chuckles>
อืม แซ่ๆอยู่
อืม
มันนอนเฝ้านางอิ่มนี่แล้ว
โอ้ยเนาะ โพด แล้วคันว่ามันมีพัดลมมีไฟเลย
อืม
ก็แม่นหั้นแหละคันบ่มีน่ะเอ้อ
มีพัดลมมีไฟมีตู้น้ำเย็นแล้วเหรอ
อืม คันบ่มีจักสิไปอยู่ในไสเนาะ
เออ ไปแต่ว่ามีน้ำแต่กี้นี่กอกก็บ่มีเนาะ
แม่นนั่นแหละ
อยู่บ่ได้มีหยัง
นอนนาผัดบ่
เขาโรงเรียนแล้วปี
นอนอยู่นาผัดบ่คิดฮอดบ้านติแม่
กินฮอดนี่แหละ
เมื่อไหร่
อืม
กวินเถอะกับเมื่อ
หึ อืม
เข้าไป
อันผัดอยู่ อั่น บ่อนระหว่างกลางเนาะ เรือนก็ดาย คันแม่นอยู่คอกคอกหมู่ยังไคเนาะ
วันอาทิตย์วันอาทิตย์น่ะก็เมื่อโอ้มื้อวันศีลน่ะก็เมื่อไผเมื่อยเมื่อจำนี่แหละ เมื่อไหว้พระ
หั้งมื้อ อั่นห่อข้าวน่ะ เขา อั่น เฮ็ดพาข้าวอยู่ไสแม่นั่นนี่ ในบ้านนี่
บอกใส่บาตร
ใส่บาตรไผไปไผใส่
ของประกาศมาทัน
แบบเอากับข้าวลงไผ่มันแล้วก็ไปเฮ็ดผ้าขาวอีห่า
เขาก็เฮ็ดแต่ผู้พวกหน่วยจังหันนั่นแหละ
อันนี้ ที่จริงน่ะ
ฉันไปรีวิวถนนฉันอันถนนเห็นเขาวัดดิ
อืม
พระบาทยังด่ากัน ฉันก็เลยบ่ถ่ายค่ะ ฉันกำลังถ่ายไปครึ่งก้าว เอาถนนที่ฉันเห็นเข้าไปเนี่ย
อือ ๆ
อืม อย่าถ่ายด้วยขอร้องนะมันอย่าถ่ายดิเจ้ เขาบอกให้ชุ่มลุ่มฉันจะมาถ่ายจริงๆนะฉันถ่ายถนนเข้าไปนั่น
เขา
อืม
ฉันก็บ่ค่อยได้เข้าไป
บอกให้ลงคีบลงยังหันเด้เพิ่นบอกอยู่เพิ่นว่า
อืม
อันเวลาลงมารวมกันไปลงมาใส่บาตรนี่เด้ เพิ่นบ่ให้ถ่ายบ่ให้ลงคลิปบ่ให้เอาไปย่านตำรวจตำรวจเขาเพิ่นไปมา
แม่นเขาย้านเดะ เขาคงบ่ให้ แต่แต่บ้านซุมเราน่ะได้เฮ็ด เพราะว่ามันกะเทินแล้วเดะ
อืม
หลังจากเฮ็ดแล้วก็ไปประกาศบาดนี้ <chuckles> ไปประกาศว่าบ่ให้ชุมนุมกัน หากมื้อนั้นก็
บ่มันก็สิไป
พากันยอพาข้าวลงไปแล้วก็ อั่น อั่น ยาพ่อฉันแล้ว แล้วก็พากันยกพาไผพามันขึ้นเรือน
อืม
แตกทะลุภูผาย
อันนี้ก็ไผไปไผใส่แล้วก็ไปหม่องไผหม่องมันไปหยาดน้ำหม่องไผหม่องมันตามชายทางนั่นแหละ
อื ม
แล้วก็มา ไปถวายทานทำนะ
ทางน้องนกเขียนหั้นก็คัก ขึ้นไปใส่ อั่น ขึ้นไปหยาดน้ำอยู่เทิงเรือน อยู่เรือนไผเรือนมัน ของบ้านชายทางเขาเจ้าบ่ให้จัดเนาะ
แม่นแหละ นี่คือในบ้านนี่เพิ่นแห้งก็ชามแยกสี่แยก คนก็ได้เข้าออก
โควิดมาในรอบนี้เขาบ่ตื่นกระหนกปานใดเพราะว่าอิหยัง อาจอาจจะคิดว่ามันเป็นแล้วมันก็รักษางาหายหั่นเด้เขาบ่ย้านเนาะ
แม่นเขาบ่ย้าน
อืมเขายังบ่เห็นในประเทศอื่นนั่นที่เขาบ่คิดเนาะก็มีประสบการณ์ให้เบิ่งแล้วว่าเออตายแถวข้างถอกข้างทางนั่นดิเนาะ
ก็แม่นหั้นแหละ
อืมเขาเลยยังเชยเขายังบ่นั่นเนี่ย
ยังคิดย้านอยู่
พวกที่ใกล้ซูซีคนที่ติดไปแล้วนะก็ออกจากป่าแล้วก็เมกเบิกไปรอบบ้านก็บ่ได้ใส่มันฮอดปังนะ เขามันบ่ทัน
ประมาทเนาะ
ชื่อว่าแล้วก็เสื้อมันยังพักโตมันทันได้ออกอากาศเนาะเขาก็ยังคิดว่ายัง
แม่น
เฮิงแล้วก็ยัง
ตัวเองบ่ได้เป็นแต่เมื่อวานเขา
นั่นเนาะ
ผู้ย้านก็ย้านนะ ผู้บ่ย้านก็เฉย
หรือว่ามื้อนี้เขาเขาวานเขามาเก็บผลตรวจ เขามาเก็บเลือดพวกที่ใกล้ชิดที่สุดในครอบครัวนะ
อื ม
บ่หัวไผสิติดแน่อีกแล้ว
ติดไป อั่น ขอนครึ่งหมู่บ้านพอแรงเนาะ จักสิเฮ็ดแนวใด
คำเด้นะคำก็เตะยังบอก
จากหมู่บ้านสีแดงแต่มันสิกลายเป็นสีหยังโลด
ก็คือ
มันสิเลยอีกคำว่าสีแดง เว้ามาแล้วเครียด
จะไปหาขุดสมุนไพรมาเต็มอยู่แต่ขี้ข้าต้มกิน
ร้อยผู้ติดโควิดอยู่ชาวอยู่เมืองน่ะโทรมาว่าแม่เอ้ย อัน
เป็นจั่งใดเงินเบิดแล้วบ่
เขาเล่า เขาเล่าแล้วว่าป้าบอนพายแม่โฮม
เอาแมเอา
อ๋อโอเคจ้าจุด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 เด้อ
สาธุ
มีแห้งกะ
บ่ได้มาแต่เหิงนี่
ขยะโลคาใดก็ขออย่ามาเบียดเบียนเว้นเข้าง่ายกายเข้ามือสาธุ
แสนหนึ่ง
เมื่อไปหาเกลือเป็ดเกลือไก่ผู้
เป็นบุญเป็นกุศลคำคูณนูนส่งเด้อุลูกเอ้ยอยู่ดีที่นี่สาธุเป็นบุญเป็นกุศลผู้กายผู้ใหญ่เอาจอบมา
สาธ สาธุ สาธุ จักสิแม่นจักเดือนนะ บ่ได้มาจักเดือน
เอาจอบจอบเทละก้าว
โอเคพี่น้องส่ำนี้แหละเดี๋ยวเราสิไปต่ออีก
ไปเจียมแล้ว ลงไปยังไปบอก เอาไม่ต่อ